สำรวมใจของตนให้ดี ใจนี่ มันรักษายากสักหน่อย แต่ก็ไม่เหลือวิสัย เมื่อหากว่าตนรักตนจริงๆ ไม่รักตัณหายิ่งกว่าตนแล้ว มันก็ต้องตามรักษาตนแหละ ให้ดี เราต้องแยกออกให้ เป็น ให้รู้ อันใดเป็นตัณหา อันใดเป็นจิต อย่างนี้นะมันต้องพิจเพ่งพินิจดู อย่าไปเอาคุกเข้ากันเข้าเป็นอันเดียว ตัณหาคือความทะยานอยาก หมายความว่าจิตนั่นแหละมันวิตกวิจารไป ในสิ่งที่มันต้องการ ความวิตกวิจารนั่นแหละคือตัณหา ดวงจิตนั้นเป็นธรรมชาติรู้ อย่างนี้นะ ถ้าไปยึดเสียไม่วิตกวิจาร ในเรื่อง สิ่งที่มันให้โทษให้ภัยต่างๆนั้นเสีย ตัณหามันก็ย่อมระงับลง ก็เหลือแต่ความรู้ กับสติตั้งอยู่ในปัจจุบัน ไม่ใช่ว่าตัณหามันจะละไม่ได้ ว่าแต่ รู้จักจิต ตัวเองนี่สำคัญมาก แล้ว เมื่อรู้จักจิต แล้วก็โน้มสติเข้าไปควบคุมจิตให้ได้นี่สำคัญ เมื่อควบคุมจิตได้ ตัณหามันก็ครอบงำจิตใจไม่ได้ อย่างนั้น เมื่อควบคุมจิตนี้ไม่ได้แล้ว มันก็เป็นเหยื่อของตัณหาแหละจิตนี้นะ ตัณหาก็ชักจูงไป ในทางที่ เป็นไปเพื่อทุกข์เพื่อโทษนั่นเอง ดังนั้นทุกคนให้พากันรู้จักจิตตัวเอง ก็เคยพูดอยู่บ่อยๆอยู่แล้ว จิตคือธรรมชาติรู้ ความคิดออกมาจากความรู้ เราจะไปหาเอาอย่างอื่นเป็นจิตเป็นใจไปได้ที่ไหนล่ะ มันมีที่ไหนอ่ะ นั่นแหละที่มัน มีอิทธิพล ต่อร่างกาย เช่นยืนเดินนั่งนอนกินดื่มพูดจาอะไรต่ออะไรได้เนี่ย มันก็เกิดมาจากความรู้สึกนั่นเองนะ นั่นแหละความรู้สึกที่ อาศัยอยู่หทัยวัตถุนั้น ถ้าความรู้สึกอันนั้นไม่มีแล้ว ร่างกายอันนี้ไม่มีความหมายอะไรเลย เคลื่อนไหวไปไหนมาไหนก็ไม่ได้ ลองคิดดูสิ ดังนั้นแหละ จิตคือความรู้อันนี้นะจึงถือว่าสำคัญ ให้เข้าใจ แล้วมัน เสวยสุขเสวยทุกข์ก็คือความรู้อันนี้เอง ไม่ใช่อย่างอื่นใดนี่ ที่บนออกมาทุกข์หนอทุกข์หนอนี่ก็ หมายเอาความรู้สึกอันนี้เองแหละ มันได้สัมผัสกับเรื่องที่ ไม่เป็น มงคล แล้วมันก็คับแค้นใจทุกข์ใจ หรือมันได้สัมผัสกับความผิดหวัง ในสิ่งต้องในสิ่งที่ต้องการปรารถนาไม่ได้สมหวัง มันก็นั่ง ปรับทุกข์ต่อตัวเองปรับทุกข์ต่อคนอื่น ทุกข์หนอทุกข์หนออย่างนี้เนี่ย นั่นแหละผู้เสวยทุกข์ไม่ใช่ใครอื่น ก็คือผู้รู้นั่นเองเนี่ย ดังนั้นเมื่อเรารู้อย่างนี้แล้ว ก็พยายามมีสติควบคุมความรู้สึกอันนี้ไว้เสมอ อย่าให้สติมันห่างจากความรู้อันนี้ เรายืนอยู่ก็กำหนดรู้ความรู้อันนั้นอยู่ เดินไปก็กำหนดความรู้อันนั้นไว้ นั่งอยู่ก็กำหนดความรู้อันนั้น นอนอยู่ก็กำหนดความรู้อันนั้น ประคองมันไว้ อย่าให้มันคิดไปในทางบาปอกุศล และอย่าให้มันคิดสั่งสมกิเลส ตัณหา อะไรต่ออะไรเกิดขึ้น เมื่อเรามีสติควบคุมอยู่อย่างนั้นเนี่ย มันก็ไม่ค่อยจะ สร้างกิเลสตัณหาขึ้นได้เลย แต่ว่าข้อสำคัญอันหนึ่ง คือว่า ความชอบใจหรือไม่ชอบใจนี่แหละ สำคัญแท้ๆถ้าจิตนี่ยังชอบใจกับความ อยากความปรารถนาหรือกับกิเลส ยังชอบใจกับความโลภความโกรธความหลงอยู่งี้นะ ชาตินี้ทั้งชาติมันก็ละไม่ได้เลย ชาติหน้าต่อไปก็ละไม่ได้ เพราะชอบมันอยู่นี่ เมื่อชอบมันอยู่มันจะยอมละอะไรเรา มันก็ไม่ทำความเพียรละมันแหละ บัดนี้มันก็ จูงใจให้ ใช้กายทำชั่วพูดชั่วไป ถ้าเป็นนักบวชก็ล่วงธรรมล่วงวินัยอย่างที่พูดกันมาแล้วนั่นแหละ นี่ก็เพราะมันมันชอบกับความชั่วนี้ มันไม่ยอมละความชั่วนั่นนะ มันจึงได้ ล่วงธรรมล่วงวินัย บาปก็ยอมบาป อย่างนี้นะจะไปตกนรก กี่หลุมก็ยอมไปนี่ นี่สำคัญมากนะ ให้สังเกตดูจิตใจของใครของเราอ่ะ ว่ามันเป็นอย่างนั้นไหม มันชอบกับกิเลสตัณหา มันไม่ชอบธรรมไม่ชอบวินัยเหลือ มันยอม ทุกข์เพราะกิเลสตัณหาหรือว่าไงจิตเนี่ย ต้องเพ่งดูตัวเองต้องถามตนเองดู นั่นเนี่ย จะให้คนอื่นนั่นถาม ไม่ได้หรอก ตนเองถามตนเองแล้วตนเองจะตอบตนเองว่ายังไงอ่ะ ใจนั้นชอบกิเลสหรือว่าชอบธรรมะ อย่างนี้แหละ ถ้ามันชอบกิเลสมันก็อย่างว่านั่นแหละ มันก็ไม่สำรวมตนแหละ ล่วงศีลล่วงธรรม คำสอนของพระพุทธเจ้าไป ไม่มีความละอายแก่ใจเลย ไม่มีความกลัวที่ ความชั่วที่ตัวทำนั้นมันจะสนองมันจะตามสนองให้เป็นทุกข์ ไม่คิดนึกเลย นั่น พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า เป็นผู้มีความปรารถนาลามก ในอุปกิเลสสิบหกประการนั่นนะ คนเรานั้นเมื่อมีความปรารถนาลามก อยู่ในใจแล้วแน่นอนแหละ มันไม่ยอมฝึกตนหรอก ไม่ยอมดัดตนไปตามธรรมตามวินัย ถ้าวินัยข้อใดตนชอบใจก็รักษา ถ้าข้อใดตนไม่ชอบใจแล้วก็ไม่รักษาเลย ล่วง ไปได้ นี่คน ปรารถนาลามกอ่ะเป็นอย่างนั้นแหละ นั่นนั่นนะ ลองสังเกตดูจิตใจของตน ทุกคนว่า เป็นอย่างนั้นไหม มันปรารถนาลามกอย่างนั้นไหม หรือไม่ปรารถนา ย่อมตนเองแหละรู้ตนเองได้เป็นอย่างนี้ เรื่องอย่างนี้นะ ให้คนอื่นรู้ให้ไม่ได้หรอก เมื่อตนไม่ปรารถนาลามก ตนก็รู้ตนก็ตอบตัวเองได้ แล้วก็รู้ตัวเองว่าตนไม่ปรารถนาลามกจริงๆปรารถนาความดีความชอบ ปรารถนาอยากเป็นคนดี ในพระพุทธศาสนานี้ ถ้าเป็นนักบวชก็ ขอให้เป็นนักบวชที่ดี ขอให้มีความเพียรละกิเลสตัณหาไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหมดสิ้นไป ถ้าเป็นคฤหัสถ์ ผู้นับถือพระพุทธศาสนาอย่างนี้ ก็ พยายามสำรวมตน ไม่ล่วงสิกขาบทวินัยที่ตนสมทานมาแล้ว ต้องเคารพต่อธรรมต่อวินัยจริงๆ แม้ว่า มันจะตายเพราะ ปฏิบัติตามธรรมตามวินัยก็ยอมตาย ลองตาย ถวายชีวิตบูชาพระธรรมวินัย ในพุทธศาสนานี่ลองดูสักชาติเป็นยังไงอ่ะ นี่ ลองถามตัวเองดูสิ เราจะยอม ถวายชีวิตบูชาพระธรรมวินัย ด้วยการปฏิบัติตามจริงจังไม่ล่วงเกิน ข้อที่ทรงห้าม พยายามทำตามต่อแต่แต่ข้อที่ทรงอนุญาต อย่างนี้นะ ใจของเรานั่นเป็นอย่างนี้ไหม ในปัจจุบันนี้ นั่นต้องดูดูจิตใจตัวเอง ถ้าเป็นอย่างนี้มันก็ใช้ได้ ก็จัดเข้าเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า แต่ว่าเดินตามรอยบาทของพระศาสดา จริงๆ เราต้องทบทวนดู วันที่พระองค์เสด็จ ไปปรินิพพานเมืองกุสินารานั่นนะ ไม่มีอะไรมีแต่บริขารแปดเท่านั้นเอง ที่ติดตัวกับพระองค์ไป และพระสาวกทั้งหลายก็มีเท่านั้นแหละ ไม่ได้หอบเอาเงินเอาทองอะไรไปเลย และสิ่งของที่เขาถวายต่างๆนั้น ก็คงจะอยู่ในพระคันธกุฎีนั่นนะหมดเลย พระองค์ไม่ได้เอาอะไรติดตัวไปเลยนอกจากบาตรและไตรจีวรนะ นั่นแหละ อย่างนี้นะ พระพุทธเจ้านะพระองค์ แสดงตนเป็นผู้มักน้อยสันโดษ ให้พระสาวกทั้งหลายได้เห็น จนกระทั่งวันปรินิพพานนะ พวกเราเป็นสาวกของพระองค์นะ มันต้องนึกต้องพิจารณา ให้ เห็น ว่าผู้เป็นครูเป็นศาสดาของเรานะ พระองค์เป็นอยู่อย่างไรประพฤติอย่างไร อย่างนี้ต้องมันนึกใส่ใจบ่อยๆมันนึกเตือนตนเสมอ ถ้าเราไม่มันนึกถึงปฏิปทา ของพระศาสดา ซึ่งทรงบำเพ็ญเป็นตัวอย่างของพุทธบริษัทมาแล้ว เราจะต้องออกนอกลู่นอกทางแน่นอน กิเลสนั่นแหละมันจะพา ดันออกนอกลู่นอกทางนอกธรรมนอกวินัยออกไป เป็นอย่างนั้น ถ้าเราหมั่นนึกถึง ประวัติความเป็นมาของพระพุทธเจ้าและของพระสาวกที่ ท่านเป็นผู้บรรลุมรรคผลธรรมวิเศษได้มานั่นนะ ท่านประพฤติอย่างไรปฏิบัติอย่างไร ถ้าเราหมั่นนึกถึงบ่อยๆเข้าอย่างนี้ มันก็มีกำลังใจนั่นเอง ในอันที่จะปฏิบัติตามธรรมวินัย อย่างเคร่งครัด ยอมยอมถวายชีวิตบูชาอย่างที่ว่ามานั่นแหละ แม้จะตายด้วยการปฏิบัติตามธรรมตามวินัยนี้ก็ ยินดี ยินดีตาย ดีกว่าตายอยู่นอกธรรมนอกวินัย ก็ต้องคิดอย่างนั้นแหละ เราเป็นสาวกหรือเป็นบริษัทของพระพุทธเจ้านะ ไม่เช่นนั้นเราก็พ้นทุกข์ไปไม่ได้ นั่นแหละผู้บวชเข้ามาแล้วนะ แล้วก็มา ล่วงธรรมล่วงวินัยเข้าไปอย่างนี้ มันก็เป็นการทำลายพระพุทธศาสนานี่ ไปเรื่อยๆแหละ ผู้ที่ คิดทำลายพุทธศาสนานี่ นับว่าได้รับบาปหนักพอได้เหมือนกันนะ เป็นบาปหนักพอได้เหมือนกัน เหมือนอย่าง พระกัปปิละภิกษุ กับมารดากับน้องสาวแต่ครั้ง ศาสนาพระพุทธเจ้ากัสสปะหนึ่ง ท่านเป็นผู้เรียนรู้ธรรมวินัยผู้หนึ่ง ในพุทธศาสนานี่ แต่ว่ามีความเห็นผิดเป็นชอบไป ปฏิบัติตามพระวินัยแต่สิ่งที่ตนชอบใจเท่านั้น สิ่งใดที่มันขัดต่อความประสงค์ของตนไม่เอาแล้ว ไม่ปฏิบัติแล้ว แถมยังชักจูงผู้อื่นให้เห็นผิดไปตามด้วย ถ้าท่านผู้รู้ทั้งหลายแนะนำตักเตือน ก็ไม่พอใจ ดุด่าว่ากล่าวท่านไป เช่นพระผู้เป็นพระผู้เป็นพี่ชาย ท่านบำเพ็ญเพียรไปสำเร็จอรหันต์แล้ว ท่านมาตักเตือนอย่างนี้ก็ไม่ฟังยังด่าพี่ชายเข้าไปอีก เรียกว่าด่าพระอรหันต์เลย ส่วนแม่กับน้องสาวก็เข้ากันกับ พระลูกชาย ผู้ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ ด่าพระด่าเจ้าไปแต่พุทธเพื่อ อย่างนี้เมื่อตายแล้วก็พร้อมกันไปตกอเวจีมหานรก นั่นแหละ ไม่ทราบบุญกรรมอะไร ให้ได้หลุดจากอเวจีมาเกิดเป็นปลาตะเพียนอยู่ใน น้ำแม่คงคา พวกหนุ่มประมงไปตกปลาก็ไปได้ปลาตะเพียน ตัวนั้นมา เห็นว่าตัวมันเหลืองเหมือนทองคำก็เลยเอาไปทูลพระเจ้าปเสนทิโกศล เมืองสาวัตถี พระเจ้าปเสนทิโกศลเห็น ปลานั่นแปลกๆก็จึงให้ คนเอาใส่ ภาชนะอันหนึ่งแล้วมีน้ำรองเพื่อไม่ให้มันตายก่อน แต่ในตำราท่านกล่าวว่า เอาใส่เรือ คงจะเป็นเรือขนาดเล็กมั้ง หามกันไปเฝ้าพระศาสดา ไปทูลถามพระศาสดาว่า ปลาเนี่ยมีสีเหมือนทองคำมันแปลกกว่าปลาตะเพียนอื่นๆถ้าพระองค์สงสัยว่า ไม่ทราบว่าจะ เป็น สัตว์นี่มาจากไหนกันแน่ว่างั้น พระศาสดาจึงได้ทรง แสดง ชีวประวัติของ ปลาตะเพียนตัวนั้นตั้งแต่ครั้งเป็น กัปปิละภิกษุแต่ครั้งศาสนาพระพุทธเจ้ากัสสปะ อย่างที่แสดงให้ฟังมานั่นแหละ กับแม่กับน้องสาว มีใจเป็นอกุศล ช่วยกันทำลายพระศาสนาของพระพุทธเจ้ากัสสปะ ให้เสื่อมสูญไป ตายแล้วไปตกอเวจีมานรก บัดนี้ อานิสงส์ที่ได้สั่งสอนธรรมวินัย ให้กุลบุตรกุลธิดา เหล่านั้น ก็จึงให้ ได้ หลุดจากอเวจีมา มาเกิดเป็นปลาตะเพียน แล้วก็มีสีเหลืองเหมือนทองคำ เพราะอานิสงส์ได้สอนธรรมสอนวินัย ให้แก่ภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกานั่นแหละ ในบัดนี้พระองค์เจ้า จึงได้ตรัสถาม ปลาตะเพียนตัวนั้นว่า เธอชื่อไรแต่เป็นภิกษุอยู่ ปลานั้นก็ตอบพระองค์ว่าชื่อกปิละภิกษุ เธอมาจากไหนเนี่ย มาจากอเวจีมหานรก เมื่อจากนี้แล้วจะไปไหน จะกลับไปอเวจีมหานรกอีก เมื่อ ตอบพระองค์อย่างนั้นแล้ว เสียใจมาก ก็ สะบัดหัว ตัวเองกระทบกับแคมเรือแล้วตาย จิตวิญญาณของปลานั้นก็ไปเกิดในอเวจีมหานรก อย่างนี้ อันนี้แหละให้พากัน จำเอาประวัติของกปิลภิกษุนี่ไว้ การที่ บวชเข้ามาแล้วนะ ให้ทำตนเป็นคนหัวดื้อ กระด้างกระเดื่องต่อธรรมต่อวินัย ไม่เคารพไม่นอบน้อม ไม่สละทิฏฐิมานะลง เพื่อปฏิบัติตนให้ตรงต่อธรรมต่อวินัย ประพฤติพระวินัยตามใจชอบ ตามกิเลสตัณหาในหัวใจตัวเอง มันก็เป็นการไป ทำลายพระพุทธศาสนา ก็เป็นบาปหนัก ตายแล้วจนถึงไปตกอเวจีมหานรก โน่นบุคคลผู้ทำลายศาสนานี่นะ ไม่ใช่บาปน้อยๆนะ ดังนั้นให้เมื่อเรา บวชเข้ามาอย่างนี้แล้วเรา รู้ เหตุผลดังกล่าวมานี้แล้วให้พากัน ทำความเพียรอย่าได้ประมาท ทำความเพียรฝึกตนทรมานตน อย่าให้กิเลสตัณหามัน ครอบงำย่ำยีได้ ก็เพราะปล่อยให้กิเลสตัณหาครอบงำย่ำยีนั่นแหละ มันจึงล่วงธรรมล่วงวินัย โดยไม่กลัวต่อทุกข์ต่อโทษอันใด ที่มันจะตามสนองต่อไปเลย อืมอันนี้แหละกิเลสตัณหาเมื่อมัน สะสมไม่มันหนาแน่นเข้าไปแล้วมันไม่กลัวอะไรทั้งนั้นนะ ไม่กลัวบาปกลัวทุกข์กลัวนรก กลัวเป็นเปรตเป็นผีไม่กลัวทั้งนั้นเป็นอะไรก็เป็นไปหมด นี่นะ คนผู้ที่ตกเป็นทาสของกิเลสตัณหาแล้ว มันยอม ไปตกทุกข์ได้ยากลำบากทุกประการเลย ก็เหมือนอย่างพระเทวทัตนั่นแหละ เมื่อโกรธให้พระพุทธองค์ อย่างรุนแรงแล้วก็ผูกพยาบาทไว้เลย มันจะไปตกนรกอเวจีกี่ ครั้งกี่หนกี่ชาติกี่ภพก็ยอมไป ก็แต่ขอให้ได้ทำลายคนผู้นี้ก็แล้วกันนะ อย่างนี้นะมันผูกอาฆาตไว้อย่างนั้น เมื่อทำลายพระองค์ที่ใดก็ไปอเวจีที่นั้นแหละ ตั้งแต่พระองค์เป็นพระโพธิสัตว์อยู่โน้นแหละ ไม่ใช่ว่าจะไปอเวจีเฉพาะ มาทำลายพระพุทธ องค์แต่ตอนที่พระองค์เป็นพระพุทธเจ้านี้เท่านั้นหาไม่ได้ เนี่ยเนี่ย ให้พากันคิดให้พากันเตือนตนเองเข้าไป แล้วก็ตั้งอกตั้งใจเมื่อรู้สึกตัวได้อย่างที่ว่านั้นนะ อยากเป็นคนมีความสุขอยากพ้นจากทุกข์ อยาก พ้นจากอำนาจของอวิชชาตัณหา ความโลภความโกรธความหลงมานะทิฏฐิต่างๆนี้นะ เมื่อเรามีความปรารถนาอยากพ้นจากกิเลสเหล่านี้แล้ว ก็ตั้งใจปฏิบัติตรงตามธรรมตามวินัยจริงๆสำรวมตามพระวินัยแล้วบัดนี้ก็ สำรวมธรรมะ ที่บังเกิดขึ้นในจิตใจ ธรรมะอันเป็นฝ่ายกุศลน่ะ สำรวมให้ มั่นคงอยู่ในจิตใจ เช่นเมตตากรุณาดังที่เคยพูดมาบ่อยนั่น ธรรมมันข้อนี้สำคัญมากไม่ใช่น้อยนะ คนเราถ้าขาดเมตตากรุณาธรรมแล้ว มันก็กลายเป็นคนใจดำอำมหิตไป ก็ชอบเบียดเบียนบุคคลอื่นสัตว์อื่น แล้วชีวิตของผู้นั้นนะมันก็มีแต่ตกต่ำไปเรื่อยๆสิ อันมันจะเจริญงอกงาม สู่คุณงามความดียิ่งยิ่งขึ้นไปไม่ได้แล้วนั่นนะ เพราะฉะนั้นจึงว่า จิตของผู้ใดขาดเมตตาความปรารถนาให้ตนเองและ สัตว์อื่นบุคคลอื่นเป็นสุขทั่วหน้ากันนี่แล้ว ย่อมเสียผู้เสียคนไปจริงๆทำตนเป็นคนดีไม่ได้หรอก ดังนั้นคุณธรรมเหล่านี้ให้มีอยู่ในใจเสมอเสมอ ต้องเจริญให้เกิดให้มีขึ้น กับสติสัมปชัญญะขันติความอดทน หมู่นี้นะ เป็นคุณธรรม ช่วยรักษาสมาธิไว้ไม่ให้เสื่อมสิ นั่นแหละ เป็นคุณธรรมรักษาปัญญาไว้ ให้เจริญงอกงามไปเรื่อยๆไม่เสื่อมสูญ ถ้าขาดหิริโอตตัปปธรรมความสะดุ้งหวาดกลัวต่อบาปต่อกรรม ความละอายแก่ใจในอันจะทำความชั่วแล้วอย่างนี้นะ มันก็ทำความชั่วได้ทุกอย่าง เช่นนี้มันจะเจริญได้ยังไงเล่านั่นแหละ เมื่อขาดเมตตากรุณาแล้วมันก็เบียดเบียนคนอื่นและสัตว์อื่นสร้างเวรใส่ตัวเอง ก็หาความสุขไม่ได้เลย เมื่อขาดขาดความอดทนแล้ว มันก็กลายเป็นคนใจน้อยใจดำ โกรธง่าย เป็นคนเจ้าทุกข์คนขาดความอดทนนะ มีเรื่องไม่ดีอะไรกระทบกระทั่งมาก็ทุกข์ใจ ครับแค้นใจอยู่งั้นแหละ นี่ ถ้าบุคคลหัดอดหัดทน มีใจคอหนักแน่นเป็นสมาธิอยู่ แล้วอย่างนี้เรื่องไม่ดีไม่งามอะไรกระทบกระทั่งมามันก็ไม่ค่อยหวั่นไหวง่ายๆมันก็อดก็ทนได้อย่างนี้นะ มันก็เป็นเหตุให้ กิเลสครอบงำจิตใจไม่ได้เลยวันนี้นะ นั่นแหละ บุคคลผู้ที่จะเอาชนะกิเลสตัณหาได้ มันก็ต้องมีคุณธรรมเหล่านี้ ประกอบศีลประกอบสมาธิประกอบปัญญา เรียกว่าสนับสนุนศีลสมาธิปัญญา ให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ดังแสดงมา ขอจบลงเพียงเท่านี้